ว้า
อายิโนโมโต้
ทุกคนเงียบนะพี่ถ่าย TikTok ด้วยหนึ่งสองสาม
รังกันด้วยความดี
มองหน้าดิ
จะกี่เดือนกี่ปีมันยังพอลงกันเลย
มองหน้ากัน
เอาด้วยว่างว่างเวิร์ดมา เอาเพลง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 โอเค
เพลงนี้แหละ
อะไร
เอาหนึ่งสอง
เฮ้ยไปคุยกับห้องดูไป
เอาเลยเอา
หนึ่งสองสาม
รังกันด้วยความดี จะกี่เดือนกี่ปีมันยังคงอยู่ ไม่จำเป็นต้องสวยรู้แค่รังกันให้นานเท่านั้นพอแล้วใส่สมัยนี้โกรธกันนิดเดียวก็ไม่ทนรอ เพราะต่างคนต่างไม่พอ
ต่างคนต่างไม่พอ
กูละท้อใจแท
เย้
น
ได้แซบได้แซบ
มีรองกี่ผู้ชายหมดเลยสมายแป๊กไปสมายแป๊ก